ก่อนหน้านี้ดิฉันเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าวงการซีรีส์วายไทยในปัจจุบันเนี่ยไปไกลมากนะคะ โด่งดังในระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ และทางรัฐบาลเองก็ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ยกย่องให้ซีรีส์วายเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ ปกติซีรีส์วายเนี่ยคุณผู้ชมมักจะใช้นักแสดงหน้าใหม่ หรือไม่ก็คู่จิ้นเดิมๆนะคะ ซึ่งแฟนๆก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว แต่ว่าปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีความพิเศษมากอยู่อย่างหนึ่งนะคะ พิเศษตั้งแต่ต้นปีเลย เพราะว่าในปีนี้ค่ะมีข่าวบอกว่าบรรดาพระเอกชื่อดังหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชม ยอมที่จะมารับงานซีรีส์วายโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อดังของแซมมอนค่ะ หรือว่าคุณหมอแซมนั่นเอง เรื่องแรกที่เป็นที่ฮือฮาแบบสุดๆ ก็คือการุณยฆาตค่ะ เป็นงานในเซต วันดี Original นะคะ ได้พระเอกชื่อดังอดีตเด็กนาดาวทั้งสองคนนั่นคือต่อธนภพลีรัตนขจรนะคะ แล้วก็เจเจ หรือว่าเจเลอร์กฤษณภูมิพิบูลสงครามนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แฟนๆตื่นเต้นมากๆคุณผู้ชม เพราะว่านอกจากนิยายเรื่องการุณยฆาตจะเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของแฟนๆหลายคนแล้วนะคะ ยังได้พระเอกยอดฝีมือทั้งสองคนมาเล่นคู่กันเป็นครั้งแรกด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นคู่ที่แฟนๆบอกเลยว่าคิดไม่ถึงค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เกินคาดไปไกลมากๆ เชื่อว่านี่จะเป็นอีกเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นแน่นอนแล้วค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของหมอแซมเหมือนกันก็คือ โฟร์ Minutes ค่ะ เป็นผลงานของค่าย Be On Cloud ค่ะคุณผู้ชมเป็นค่ายที่ผลิตซีรีส์อย่าง KinnPorsche The Series นั่นเองนะคะ ซึ่งมาวันนี้เขาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการนำพระเอกสุดฮอตอย่างเจด เจดพิพัฒน์ติละพรพัฒน์ค่ะ มาเล่นคู่กับไบเบิลวิชภาสสุเมติกุลนะคะ หรือที่แฟนๆรู้จักกันในบทของเวกัสในซีรีส์ KinnPorsche The Series นั่นเองนะคะ แล้วก็มีข่าวแว่วออกมาว่าจริงๆเจดไม่ได้มาร่วมงานกับ Be On Cloud เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่เขาย้ายมาอยู่สังกัด Be On Cloud เลยต่างหากนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นของขวัญของสาววายเลยก็ว่าได้นะคะ เชื่อว่าซีรีส์ทั้งสองเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องสร้างกระแสแล้วก็เป็นซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยกันอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันว่ากระแสในระดับโลกเนี่ยสองเรื่องนี้จะแรงได้ขนาดไหนแล้วก็จะไปไกลได้ขนาดไหนค่ะ